ปิดท้ายกันที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนเตือนมาค่ะเรื่องของบลูดราก้อน
มังกรจิ๋ว
เจ้าตัวเล็กที่เป็นสัตว์จำพวกหอยไม่มีฝามันเป็นทากทะเลชนิดหนึ่งสวยมากแล้วลักษณะเหมือนมังกรนะคะ
ครับ
ถ้ามองใกล้ๆน่ะเป็นมังกรที่มีปีกด้วย ตัวมันประมาณแค่
มันเล็กมากอ่ะ
หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้ว
เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือสิ่งมีชีวิตนะฮะตัวจริงๆเป็นๆเลย
ห้ามจับอย่างเด็ดขาดขอเตือนเลย
แต่ แต่ปกติมันไม่ได้อยู่ที่ไทย
มันอยู่กลางทะเลด้วย
โอ้
นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นถูกคลื่นซัดเข้ามาค่ะ เขาบอกว่าไปเจอที่หาดกรนภูเก็ตเยอะเลย แล้วก็มีคนไปขอความรู้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทองธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะ ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์บอกว่าเป็นทากทะเลชนิดหนึ่งค่ะ อาศัยกลางน้ำกินแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสที่มีพิษร้ายแรงเป็นอาหาร แล้วพอมันกินมันไม่ตายมันกินได้ค่ะ
อืม
มันกินแล้วมันยังเก็บเข็มพิษของแมงกระพรุนเรือรบโปรตุเกสไว้ในตัวเพื่อป้องกัน ทีนี้พอคนไปจับเจ้าบลูดราก้อนเจ้ามังกรจิ๋วตัวนี้ปุ๊บจะโดนพิษของแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส
เดี๋ยวนะไอ้แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสมันตัวใหญ่มากเลยนะคุณตาแล้วไอ้นี่มันตัวเด็บเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะ
มันก็ไปตอดตอดเขาอะกินเข็มพิษเขาอะแล้วเก็บพิษเขาไว้ในตัว
อ๋อ
ใครมาจับเจ้าบลูดราก้อนตัวนี้
เนี่ย
ถึงตายได้เลยนะคะ
ตัวแค่นี้
ใช่ เพราะว่าพิษของบลูดราก้อนก็คือพิษของแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสนั่นเองนะคะ
อื
ทำลายระบบประสาทการทำงานของหัวใจถูกต่อยปุ๊บแสบคลื่นไส้ปวดหัวเผลอๆถึงตาย
ม
วิธีช่วยเหลือก็คือใช้น้ำส้มสายชูค่ะช่วงนี้โดนคลื่นซัดเข้ามาปกติไม่เห็นตามหาดอยู่แล้ว
ครับ โอ
ก็เลยต้องเตือนถ้าเกิดว่าพ่อแม่พาเด็กๆไปนะคะ
้
ห้ามจับเด็ดขาดค่ะ
บลูดราก้อนหรือ
อือหือ
อะไรนะมังกรจิ๋ว
มังกรจิ๋ว
มังกรจิ๋วตัวนิดเดียวนะฮะเจอเยอะเลยตอนนี้หาดกะรนภูเก็ตยังไงอย่าไปจับอย่าไปใกล้ๆแล้วกัน
จิ๋วจริงๆ ใช่ แล้วก็เลี้ยงไม่ได้นะคะ อยู่ในบัญชีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อยู่ในความควบคุมของ ไอ ยู ซี เอ็น ค่ะ
อืมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเออมันน่ารักไงบางคนจะเอาไปเลี้ยงไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
อ่ะ